วันนี้มาในหัวข้อเรื่องสิวๆนะคะ ซึ่งเป็นปัญหาที่พบบ่อยแล้วก็กวนใจใครหลายคนค่ะ Doc Ed มาช่วยคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับหมอแนทนะคะ แพทย์หญิงณัฐพรจิตตาสิรินุวัฒน์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านตจศัลยศาสตร์ และพบกับรายการ Doc Education รายการที่จะมาช่วยแชร์และแก้ปัญหาผิวๆของคุณค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องเข้าใจก่อนว่าสิวคืออะไรนะคะ สิวคือการอุดตันของไขมันที่รูขุมขนนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วอะค่ะ ผิวหนังของคนเรานะคะ จะสร้างไขมันขึ้นมาออกมาทางรูขุมขนนี้ ถ้ามีการบล็อกรูเปิดเกิดขึ้นนะคะ จะทำให้เกิดสิวอุดตันเกิดขึ้นค่ะ และก็ถ้ามีแบคทีเรียนะคะ เข้ามาตรงสิวอุดตันนี้ อาจจะทำให้เกิดการอักเสบมากขึ้น และถ้าเรามีการอักเสบมากขึ้นแล้วนะคะ มันก็จะขยายใหญ่ขึ้นกลายเป็นสิวซิสหรือว่าสิวหัวช้างนั่นเองค่ะโดยลักษณะของสิวนะคะ เราก็จะแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆตามการพบเห็นนะคะ หนึ่งคือสิวที่ไม่มีการอักเสบค่ะ สองคือสิวที่มีการอักเสบเนาะ ซึ่งสิวที่ไม่มีการอักเสบอะเราก็จะยังแบ่งย่อยๆได้อีกสองประเภทนะคะ ก็คือหนึ่งสิวอุดตันหัวปิดหรือว่า white head นะคะ ซึ่งเราจะสังเกตได้จากบนใบหน้าเราอาจจะมีสีเดียวกับผิวหนังเรา หรือว่ามีสีขาวนวลนะคะ ซึ่งเจ้าหัวสิวเนี่ยจะสังเกตได้ไม่ชัด แต่เมื่อเราเอามือของเรานะคะ สัมผัสบนใบหน้าจะรู้สึกได้ว่าใบหน้าเราไม่เรียบเนียนค่ะ สองคือสิวอุดตันหัวเปิดนะคะ หรือว่า black head นะ เจ้าตัวนี้นะคะ เราจะสังเกตได้ง่ายก็คือจะมีสีดำชัดเจนนะคะ หรือว่าในตอนแรกอาจจะมีสีขาวนวล คือเป็นสีของไขมันที่อุดตันบนใบหน้านะคะ และก็พอเจ้าสิวตัวเนี้ยเจอกับอากาศเนาะ มันจะทำปฏิกิริยาทำให้สีเปลี่ยนเป็นสีดำได้ค่ะ โดยในส่วนของสิวที่มีการอักเสบนะคะ อย่างเช่นสิวหัวแดง สิวหัวหนอง สิวหัวช้าง หรือว่าสิวไตนะคะ เรามาเริ่มกันที่สิวหัวแดงเลยค่ะ สิวหัวแดงเนี่ยจะพัฒนามาจากสิวอุดตันที่มีการอักเสบเกิดขึ้นเนาะ เมื่อเราสัมผัสบนใบหน้า เราจะรู้สึกว่ามีการปวดบวมนูนแดงเจ็บอยู่บนผิวหนังของเรานะคะ มาต่อกันที่สิวหัวหนองค่ะ สิวหัวหนองจะเหมือนสิวหัวแดงเลยนะคะ โดยที่ลักษณะที่แตกต่างกันก็คือจะมีหัวหนองอยู่ตรงกลางสิวหัวแดงเนาะ แล้วก็สิวประเภทนี้จะมีการอักเสบมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนสุดท้ายคือสิวหัวช้างเนาะ สิวหัวช้างก็คือสิวที่มีการอักเสบลงลึกไปถึงชั้นใต้ของผิวหนังนะคะ ซึ่งสิวขนาดนี้จะมีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็เจ็บมากขึ้นนะคะ สิวประเภทนี้ทุกคนจะเรียกกันว่าสิวไตหรือว่าสิวไม่มีหัวนั่นเองค่ะ โดยสิวทั้งสองกลุ่มนะคะ ก็จะแตกต่างกันทั้งสาเหตุการเกิดแล้วก็วิธีการรักษาเนาะ แนะนำให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังโดยตรงนะคะ เพื่อจะได้วิเคราะห์ปัญหาและวิธีรักษาให้ตรงจุดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะเข้าใจลักษณะประเภทของสิวกันมากขึ้นไหมคะ จริงๆสิวเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเราเข้าใจปัญหาของมันจริงๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้ามีปัญหาปรึกษา Doc Ed ได้เลยนะคะ หรือถ้ามีคอมเมนต์เพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยนะคะ สามารถคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ